สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็มาอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะทุกคน โอ้โห ไม่ได้เล่นมานานมากอีกแล้วนะ แล้ววันนี้ครับผมก็มาอยู่ใน mod Mix Fight Masses นะ ซึ่ง Mix Fight Masses เนี่ยมันก็เป็น mod ที่มีมานานแล้ว และตัวละครที่เราเคยรู้จักมานานแล้วเราก็คุ้นเคยก็คือ Sarv กับ Ruv Selever ลาซาซี่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไปเลย มา Story Mode เหมือนเดิมนะ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะ ไปวิกที่ นี้เลยไปวิกตรงนี้เลยนะ นี่วิกนี้เลยไป normal นะ Mix Fight Masses เลยวิกนี้ กดเข้าไปเลย โอเคมาแล้วต่อไปเป็น Sarv นะ นี่และนี่คือเสียงเพลง Sarv นุ่มมากนะ เพลงนี้เพราะมากจริงเลยทุกคน มา มา BoyFriend อันนี้ตอนนี้เป็นเพลงชิลอยู่ เพลงนุ่มมากเลยทุกคน เพลงของ Sarv นี่นุ่มมากเลยนะ โอเค BoyFriend เฮ้ยพลาดแล้ว อ่า ได้แล้ว ถือว่าเพลงของ Sarv นี่แบบสบายกันทีเดียวนะทุกคน แบบว่านุ่มกันทีเดียวเลยทุกคน เพลงนี้ มา Sarv ตอนนี้เป็นเพลงชิลอยู่ โอเค เริ่มมารัวแล้ว เริ่มรัวแล้ว นี่ไงลูกศรที่ยากที่สุด บอกไว้เลย โอเค อ่า ได้แล้ว คะแนนล่มไปไกลแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียสมาธิเรา เอ้ย ขอโทษที่เสียสมาธิ โอ้โห แม่งไปมองซับเฉยๆเลย ไม่ได้ดูลูกศร โอ้โห อ่ะ ปับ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 เปปะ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  จบแล้วนะ เพลงของ Sarv ที่หนึ่งนะ โอเค ต่อไปเป็นเพลงที่สามเลย ของ Sarv เวอร์ชันโกรธนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว Selever มาจากไหน ต้องไปโอ้โห เสียงเป็นของเสียงเพลงเป็น Sarv แต่ Selever มาจากไหน เดี๋ยว เกม bug หรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ ทำไมต้องเป็น Selever ก่อนเนี่ย Selever ต้องเป็นคนที่หลังก่อนสิ โอ้โห ต้องใช้สมาธิเล่นด้วย หืมดูดิ ต้องกดรัวๆเลยตอนนี้ลูกศรมันเร็วขึ้น และนี่คือเสียงเพลงของ Sarv เวอร์ชันโกนะทุกคนแต่ แต่แม่งตัวละครไม่ใช่ Sarv ไม่ใช่ Sarv เวอร์ชันโกดอะเป็น Selever แทนจริงๆอะเกม bug หรือเปล่าเนี่ยจริงๆอะต้องเป็น Sarv ก่อนสิมันมีสองเพลงมีสามเพลงเออ พูดผิด โอเค Selever มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห มันก็ต้องเป็น Sarv เวอร์ชันโกสิเพลงเนี่ย โหเสียงเพลงเป็น Sarv แต่ Selever มาจากไหนไม่รู้ โอเค น่าจะ bug นะทุกคน เอ้ยเฮ้ย ชอบไปมองมั่ว เนื้อเหลือปั๊บปั๊บปั๊บลมปั๊บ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  มีสมาธิเราคะแนนต้องไป โอ้โห <laughs> Selever มาจากไหนวะเนี่ยต้องเป็นคนที่หลังก่อนโอ้โห เฮ้ย โอเค ปึ๊บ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  จบเพลงแล้วอุ้ยโอเคเกือบแล้วจบเพลงแล้วทุกคนเพลงที่สามนะของ Sarv เวอร์ชันโกดเลยนะต่อไปเป็นไอลาฟตาไอลาฟเลยนะโอเคตาตัวละครไอลาฟเพลงที่สามเลยมาเลยลาฟเพื่อน หวัดดีลาฟเพื่อน อาชญากรของเรา มาเลยเตรียมตัวเลยไอลาฟ มาเลยลาฟเพลงที่ยากที่สุดอาชญากรเพลงของรัสเซียของเราเออเอางี้เลยแบบนี้เลยเออเอางี้เลย เอาเข้าไป เข้าไปรับ มาขอจัดรัวๆเหมือนกัน มามา มันดีเว้ยเพลงของไอ ไอลาฟเนี่ยเพลงของไอลาฟเนี่ยมันมาก มาเลย จะได้มีสมาธิเล่นความมันๆไป ป้าปปีป้าปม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 ปีปีปมปมปั๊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 ม โอเคอุ้ย กดพลาดกดเกินไปป้าปปีป้าปปีป้าปปีป้าปาโอเค สู้ๆ boyfriend โอ้ยโอ้ยลูกศรกดไม่โดนเลย ขนาด normal แม่งก็ยากกว่านี้อีก มาเลยรับ เออเอาเข้าไป เอาเลย เอางี้แหละเอางี้แหละเนี่ย จะได้มีสมาธิเล่นคล่องๆหน่อย แบบยากๆไปเลย เอาหูเริ่มจัดแล้วอุ๊ยกดพลาด ปั๊บปปีปั๊บปปีปั๊บปีปั๊บปั๊บปปีปั๊บปปีปปปีปปปปปปั๊บปปีปั๊บปีปั๊บปปีปั๊บ จบเพลงที่สามของไอลาฟไปแล้วนะตอนนี้ลาฟอาชญากรของเรานะต่อไปเพลงที่สามน่าจะเป็นซาโปชั่นปีศาจนะ มาเลย นะ เอาแหละมาแล้วนะเพลงสุดท้ายของซาฟเลยก็ว่าได้นะ มาเลยนะ โอเคเริ่มมันขึ้นแล้ว เอาละเตรียมตัวไว้ดีนะซาโปชั่นปีศาจ บอกว่าเดี๋ยวแม่งเพลงแม่งโคตรยากที่สุด อันสุดท้ายอ่ะ จัดมาเลยเอาเออเอางี้แหละเอางี้แหละให้มันยากกว่านี้แหละเออเออลูกศรรัวๆเออเออเข้าไปเข้าไป ป้าป้าโปแปมเปมเปมปั๊มเป มาเลย โอ้บอกว่าเลยแม่งโคตรยาก ก็เลยจัดแบบง่ายๆไปเลยใช้ปุ่มเดียวนี่แหละกด ใช้ปุ่มสี่นิ้วแม่งก็กดไม่ไหวหรอก โอ้ยโอ้ยผ่านนิดนึง มาเลยซาบเวอร์ชันปีศาจ ปั๊บผมปีปั๊บผมปีปั๊มผม เอ้ยโอ้ยพลาดว่ะลูกศรอันนึง ผมปีปั๊บปีปั๊บผมผมผม อูคะแนนเราไปก่อนเลย ดีนะที่ไม่ได้แพ้ก่อน เอาเข้าไป มาเลยซับเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละยากที่สุดแล้วยากที่สุดแล้วมามา เอามาเลยยาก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  จัดไป โอ้โหเริ่มเริ่มซาบซาบอย่างรัว เริ่มรัวแล้ว นี่คือลูกศรที่ยากที่สุดบอกไว้เลยแม่งโคตรยากนะ เก็บ จะจบแล้วเพลงนี้เพลงสุดท้าย จบแล้วนะเพลงสุดท้ายเราชนะนะ Boyfriend ของเราตอนนี้เราสู้เจ้าปีศาจซาบไปแล้ว โอ้ถือแปลว่าเพลงของลาฟกับไอซาฟนี่ถือว่าใช้ได้กันทีเดียวเลยนะโหเล่นก็เล่นก็มาเหนื่อยแล้วด้วยนะ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ